สวัสดีค่ะวันนี้นะคะคุณครูหญิงนะคะก็จะพาทำ pop up กล่องนะคะแบบที่2นะคะมีที่เสียบการ์ดได้ด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ในการทำเลยนะคะ สำหรับอุปกรณ์ในการทำนะคะก็จะมีกระดาษโปสเตอร์แข็งนะคะขนาด 45 x 45 เซนติเมตรนะคะแล้วก็มีกระดาษขนาด 21 x 21 เซนติเมตรนะคะ อันดับแรกนะคะเราจะวัดกระดาษ ขนาด 45 x 45 เซนติเมตรนะคะ วัดจากซ้ายมาขวา 15 เซนนะคะ ช่องละ 15 เซนค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะทำการขีดเส้นนะคะ หลังจากที่เราวัดฝั่งนี้เสร็จแล้วนะคะเราก็จะไปวัดอีกฝั่งค่ะ ช่องละ 15 เซนเช่นเดียวกันค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะทำการขีดเส้นค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะเราจะทำการตัดกระดาษนะคะตาม กากบาทที่เราได้ขีดไว้นะคะเราจะใช้คัตเตอร์นะคะในการกรีดกระดาษนะคะ หลังจากที่เรากรีดกระดาษเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะใช้อุปกรณ์นะคะที่มีปลายแหลมนะคะในการกรีดกระดาษนะคะในที่นี้คุณครูใช้ปลายของวงเวียนนะคะหรืออาจจะใช้ปลายของกรรไกรก็ได้นะคะ ในการขีดนะคะเพื่อให้ง่ายต่อการพับค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะพับนะคะให้เป็นรอยตามรอยที่เราขีดไว้ค่ะเดี๋ยวเราไปพับกันเลยค่ะ จากนั้นนะคะคุณครูก็จะตัดให้เป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะในส่วนนี้นะคะเราจะทำเป็นที่เสียบการ์ดนะคะจะตัดเป็นรูปสามเหลี่ยมดังภาพเลยนะคะ จะตัดจำนวน4แผ่นนะคะ ฝั่งละ2แผ่นนะคะ พอเราตัดเสร็จแล้วนะคะเราก็จะได้แบบนี้นะคะเดี๋ยวเราไปตัดอีกฝั่งหนึ่งกันเลยนะคะ หลังจากที่ตัดเสร็จแล้วนะคะเราก็จะได้ลักษณะดังภาพเลยนะคะเป็นแบบนี้นะคะจากนั้นนะคะในส่วนของกระดาษสีเทานะคะเราจะใช้กระดาษห่อของขวัญนะคะขนาด 15 x 15 เซนติเมตรนะคะติดเพื่อให้เกิดความสวยงามค่ะเดี๋ยวเราไปติดกระดาษเลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะเราจะติดกาวนะคะส่วนที่เสียบกระดาษนะคะเดี๋ยวเราไปติดกาวกันเลยค่ะ ส่วนกระดาษที่เหลือนะคะที่เป็นสีน้ำเงินนะคะ เราก็จะมาติดฝั่งนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปติดเลยนะคะ หลังจากที่เราติดกระดาษเรียบร้อยแล้วนะคะ เราลองพับดูนะคะ แล้วเราจะไปทำส่วนของฝากล่องกันเลยนะคะ สำหรับกระดาษที่ใช้ทำฝากล่องนะคะ ก็จะใช้ขนาด 21 คูณ 21 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็จะวัดจากซ้ายนะคะ เข้ามา 3 เซน ขวาเข้ามา 3 เซนนะคะ ดังภาพเลยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะ ใช้ ปลายแหลมของวงเวียนนะคะ ขีดนะคะ ให้เป็นรอยนะคะ เพื่อให้ง่ายต่อการพับนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะใช้กรรไกรนะคะ ตัดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเลยค่ะ หลังจากที่เราทำการตัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการพับนะคะ พับให้เป็น รอยนะคะ เพื่อให้ง่ายต่อการพับนะคะ พับทั้งหมดเลยนะคะ หลังจากที่เราพับเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้กาวนะคะ ติดนะคะ ตรงส่วนที่เป็นริมเล็กๆนะคะ ติดให้ครบทั้ง 4 มุมเลยนะคะ หลังจากที่เราติดฝากล่องเรียบร้อยแล้วนะคะ เราลองเอาตัวกล่องนะคะมา ประกอบกันนะคะ ใส่กับฝานะคะ ในส่วนที่เป็นมุมนะคะ เราอาจจะตัดนะคะ ตัดมุมให้สวยงามนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราลองนำการ์ดนะคะ มาเสียบในช่องเสียบการ์ดนะคะ การ์ดที่เรานำมาเสียบนะคะ ก็จะมีขนาด 10 คูณ 14 เซนติเมตรนะคะ ให้มีขนาดเล็กกว่า ช่อง 15 คูณ 15 นะคะ เดี๋ยวเราลองทำดูเลยนะคะ จากนั้นลองพับกล่องขึ้นนะคะ แล้วนำฝานะคะมาปิดนะคะว่าจะได้ไหมนะคะ แล้วเราไปลองปิดฝากล่องกันเลยค่ะ หลังจากที่เราลองปิดฝาเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ฝากติดตามและเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ